ความสำคัญของสถาบันหลักของชาติได้แก่ สถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสิ่งค้ำจุนประเทศชาติให้มีความมั่นคงยั่งยืนอยู่ตลอดมา สถาบันที่จะกล่าวถึงนี้ไม่ได้หมายถึงตัวอาคารสถานที่ แม้สถาบันที่จะกล่าวถึงนี้จะมีอาคารหรือที่ทำการ แต่สถาบันนี้หมายถึงแบบแผนพฤติกรรม หรือการกระทำบางประการ หรือหน่วยทางสังคม ซึ่งเรารู้ว่ามีอยู่และส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิดของผู้คน ให้มีสำนึกร่วมกันมาช้านาน มีที่มาและมีบรรทัดฐาน และกระบวนการต่างๆ สถาบันเหล่านี้ยึดโยงผู้คนทั้งหลายให้เกิดสำนึก เกิดความรักในบ้านเมือง และกล่อมเกลาสังคม ให้มั่นคงแล้วช้านาน ในบทนี้จะทำความรู้จักสถาบันหลักของชาติ ถึงที่มาและความสำคัญของสถาบันทั้งสามนั้น หนึ่ง สถาบันชาติ คำว่าชาติมีความหมายเดิมตามรูปศัพท์ตามการอธิบายในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานว่า การเกิด เช่น ชาตินี้ ชาติหน้า หรือกำเนิด เช่น มีชาติมีสกุล เหล่ากอ เทือกเถา เผ่าพันธุ์ เช่น ชาติเสือ ชาติขี้ข้า ชนิดจำพวก ชั้น หมู่ คำเพิ่มข้างหลังของคำเดิม เมื่อเพิ่มแล้วความหมายคงเดิม หรือหมายถึงพวกหรือหมู่ เช่น คชาชาติ มนุษยชาติ คำว่าชาติยังหมายถึงรส เช่น ไม่เป็นรส ไม่เป็นชาติ ก็ได้ ความหมายตามรูปศัพท์ดั้งเดิม ชาติตามความหมายปัจจุบันยังมีความหมายถึงประเทศ ประชาชนที่เป็นพลเมืองของประเทศ กลุ่มชนที่มีความรู้สึกในเรื่องเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา ประวัติศาสตร์ความเป็นมา ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอย่างเดียวกัน หรืออยู่ในปกครองรัฐบาลเดียวกัน ประชาชาติ ดังนั้นสถาบันชาติที่จะกล่าวถึงนี้ย่อมมีความหมายตามในดังกล่าวนี้ เพื่อให้เข้าใจความหมายของชาติ ถือเป็นสถาบันหลักที่ทุกคนในชาติต้องคำนึงถึงการบำรุงรักษาและพัฒนาให้เจริญรุ่งเรือง ผลประโยชน์ของชาติถือเป็นผลประโยชน์สูงสุดที่คนไทยในชาติต้องช่วยกันบำรุงรักษาไว้ คนในชาติต้องยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของชาติ สอง สถาบันศาสนา ศาสนา ความหมายของศาสนา เป็นศัพท์ในภาษาสันสกฤตบาลี ใช้ว่าศาสนา แปลว่าคำสั่งสอน ในโลกตะวันตกคำว่าศาสนาตามความหมายกว้างๆคือ ความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีอำนาจอยู่เหนือสิ่งธรรมชาติ ซึ่งเรียกว่าพระเจ้า มนุษย์มีหน้าที่ต้องมีความเชื่อ ความศรัทธา เคารพบูชาพระองค์ และคำสั่งสอนของพระองค์ ด้วยความเกรงกลัว และความจงรักภักดี รับใช้พระองค์ ด้วยการประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสั่งสอนอย่างเคร่งครัด ศาสนาเป็นสิ่งสำคัญที่จะสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้คนในชาติเป็นคนดีไม่เบียดเบียน การทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข การยึดมั่นในหลักการหลักธรรมทางศาสนาจะสร้างพลังทางสังคมจิตวิทยา ดังจะเห็นว่าในบางศาสนาความเข้มแข็งของศาสนาทำให้เกิดความมั่นคง เป็นปึกแผ่นไม่เพียงแต่ภายในชาติเท่านั้น ยังส่งผลให้เกิดความเป็นปึกแผ่นมั่นคงในบรรดาประเทศที่นับถือศาสนาเดียวกันด้วย สาม สถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันหลักในการปกครองของไทยที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความต่อเนื่องของชนชาติไทยมาตลอดก็คือ พระมหากษัตริย์ แม้ว่าจะมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยแล้วก็ตาม พระมหากษัตริย์ก็ทรงมีความสำคัญกับระบอบประชาธิปไตยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สถาบันพระมหากษัตริย์ที่เข้มแข็งเท่านั้นที่จะเป็นหลักชัยของชาติไทย เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้สังคมไทย มีความผูกพันไม่แตกแยกและมีความสุข สงบ ร่มเย็น เช่นในอดีตเป็นปัจจัยที่สำคัญยิ่งต่อความมั่นคงของประเทศไทย จะเห็นได้ว่าความมั่นคงของชาติคือความมั่นคงของแกนทั้งสาม ซึ่งได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แกนนี้เป็นรากแก้วหรือแก่นแท้ของประเทศชาติประสานกันอยู่ในลักษณะของรูปสามเหลี่ยมพีระมิด การปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นแกนหลักแห่งความมั่นคงของชาติ เปรียบเสมือนเสาที่ค้ำจุนความมั่นคงของประเทศ ความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นสิทธิและหน้าที่ของประชาชนชาวไทยตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ซึ่งคนไทยนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้เห็นความสำคัญกับความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จนเป็นเอกลักษณ์สำคัญของความเป็นคนไทย และมีส่วนสำคัญ ยิ่งต่อการดำเนินชีวิตของคนไทย เพราะชาติไทยคือแผ่นดินไทยอันเป็นที่อยู่อาศัยของคนไทย ศาสนาเป็นที่พึ่งทางใจ เป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่ดีงาม พระมหากษัตริย์ทรงปกครองแผ่นดินและทรงปกป้องคุ้มครองพิทักษ์รักษาชาติบ้านเมืองไว้ทุกยุคทุกสมัย นับตั้งแต่เริ่มมีการรวมชาติบ้านเมือง จะพบว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยมีคุณูปการต่อสร้างสังคมมาช้านาน และอยู่ควบคู่กับการก่อร่างสร้างเมืองมาตั้งแต่มีประวัติศาสตร์มาแล้ว สถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงอยู่คู่กับสังคมไทย ด้วยบทบาทที่ทรงครองใจมิใช่ปกครอง และด้วยหน้าที่ทางธรรมและราชประเพณีที่ต้องทรงปฏิบัติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้จะไม่ทรงมีอำนาจใดในทางการปกครองหรือทางการเมือง แต่หน้าที่ของประมุขที่ต้องบูรณาการสังคมเข้าด้วยกัน ในฐานะที่ต้องทรงเป็นจุดเชื่อมโยงและผสานมิติต่างๆ ทางสังคมด้วยพระบารมี ประเทศชาติจึงมีความมั่นคงยั่งยืนจนปัจจุบัน ดังนั้นสถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงคือเสาหลักที่เป็นโครงสร้างสำคัญของประเทศไทย เป็นพลังที่อุ้มชู เกื้อหนุน สร้างสรรค์ให้ประเทศไทยสามารถรับมือกับภาวะการต่างๆได้ในโลกที่มีความผันผวน และมีความไม่แน่นอนได้อย่างมั่นใจได้ถึงอนาคต